สวัสดีค่ะซาลังฮี วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มารีวิวเสื้ออะไรดีอ่า เสื้อมัดย้อมทรงกะเหรี่ยงสีครามค่ะ อันนี้นะคะหน้าผ้านะคะ สี่สิบหก นิ้วเหมาะกับคนหน้าอกไม่เกิน สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วรวมผู้จ้า ตัวละ แปดสิบ บาทเท่านั้น เป็นผ้าเมมเบิร์ดเนื้อดีเนื้อนุ่ม ใส่รีดก็ได้ไม่รีดก็ได้นะคะ สีสันสดใสนี้ซักรอบนึงแล้วสียังสดขนาดนี้เลยนะคะ อย่าลืมมา เลือกแบบเลือกลายกันได้ที่ Facebook หนูดีด้า Shopee Lazada TikTok ที่ร้านมัดย้อม by อ้อหนูดี แล้วก็ร้าน Shopee สองชื่อ It's Me Shop Now นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดหนูดีด้าจ้า แล้วเราส่วนใหญ่ร่วมโปรทุกอันนะคะ เหมาะสำหรับสาวไซส์ เอส เอ็ม ค่ะ ใส่กางเกงยีนขาสั้นแบบน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้มีลายด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ อันนี้เป็นงานย้อมมือเลย ใส่กางเกงยีนน่ารักมากเลย อย่าลืมมาอุดหนุนกัน โอ้ลืมบอก นี่เป็นเป็นงานคอกระเหลี่ยงใช่ไหมคะ ใส่เป็นเปิดไหล่นี้ก็สวยนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นแบบ อ่ะ โอ้โห ซูซ่าเซ็กซี่ค่ะ ใส่ไปเดินทะเลไปน้ำตกไปเป็นกวนไปคนเดียวเป็นเสื้อคู่ เสื้อแม่ลูกก็ได้นะคะ <laughs> เราวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สตาลังฮี ลืมไปว่ามีหลายลาย อันนี้ลายที่สองค่ะ จริงๆมีประมาณ แปดเก้าลายนะคะ แต่ไม่รู้ของมีครบหรือเปล่า สวยมากเลย
어, 진우야! 너 옷 샀구나. 암튼 은근슬쩍 힘드니까. 정조하곤 또 뭐래? 이제 내가 너랑 같이 있어줄게. 내가 네 우산이 돼줄게.
ลายที่สองจ้า อ่ะให้ดูลายเต็มๆเลย สวยทุกลาย เดี๋ยวไปดูลายที่สามกันนะคะ อันนี้ลายที่สามจ้า
우리 사정 이해하지? 이해해줘야 돼. 네, 이해해요.
อันนี้ก็สวยนะคะ ซาซาปาตังกาปาตังกีซูซูซีซีปาตังกีปาตังกาตัวละแปดสิบบาทเท่านั้นนี่เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ปกติอะขายกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะรุ่นนี้ อันนี้เป็นราคาแบบช่วยแบบชาวบ้านที่เขามัดย้อมเนาะเขาจะได้มีงานเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ เราก็จะได้แบบเลี้ยงให้เขามีงานไปเรื่อยๆจ้ะ อ่ะขายเสื้อเสร็จแล้ว ขายกิฟต่อกิฟเพชร ตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ แม่ค้ามีหลายลายมาก แต่วันนี้ขอโชว์สองลายก่อน เป็นเพชรแบบระยิบระยับเลยนะตัว ใส่สวยมาก เดี๋ยวแม่ค้าจะเติมของใน Lazada เอ้ย ใน Shopee แล้วก็ใน TikTok นะจ๊ะ สนใจสอบถามใน Inbox ได้ด้วยจ้า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจริงๆเลยสลังฮี <laughs>